สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนหาเงินออนไลน์นะครับเข้า wallet ฟรีนะครับมูลค่าอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับซึ่งแอปนี้ที่จริงคือสามารถถอนได้ขั้นต่ำเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาท แต่ว่าตอนนี้ผมมียอดเงินในบัญชีประมาณ สองร้อย บาทเนาะก็เลยจะมาถอนเงินในคลิปนี้ด้วยนะครับแอปพลิเคชันนี้ทำฟรีไม่ต้องลงทุนแล้วก็สามารถที่จะทำได้ผ่านระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ระบบปฏิบัติการของ iOS นะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้ทุกคนนะครับก็มาอยู่ในแอปพลิเคชันหาเงินฟรีเกี่ยวกับการทำงานด้วยการทำแบบสอบถาม แล้วก็เล่นเกมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับทำ offer เนาะซึ่งในส่วนของแอปนี้นะสามารถถอนเงินได้เข้าบัญชีของ Skrill นะครับแล้วก็ gift card ของอ่า Shopee นะครับผมนะคือ Shopee อันนี้ทุกคนนะ Shopee Pay เนาะซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะทำการถอนเข้าบัญชีของ Shopee Pay นะครับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป attapoll อันนี้เลยนะครับเป็นแอปสีแดงอันนี้เลยเนาะก็สำหรับในส่วนของการหาเงินของเขาเป็นการตอบแบบสอบถามเป็นการเล่นเกมนะครับอ่าแล้วก็เป็นการทำภารกิจ task ดาวน์โหลดแล้วก็สมัครสมาชิกของอ่าเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับผมนะส่วนการถอนเงินนะครับ การถอนเงินนั้นสามารถที่จะถอนได้เข้าบัญชีของ Skrill โดยตรงแล้วก็อ่า Shopee Pay นะครับแล้วก็ Grab Gift คูปองของ Starbucks นะครับ แล้วก็ Razer Gold Thailand Lazada นะครับ Lotus แล้วก็ Central Group นะวันนี้เราจะถอนเป็นบัญชีของ Shopee Pay นะครับก็ตรงนี้ประมาณ สองร้อย บาทที่สามารถที่จะแลกได้นะครับ ซึ่ง Shopee Pay นั้นสามารถแลกได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อย บาท แล้วก็ สามร้อย บาทนะแล้วก็ ห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ ในส่วนของคลิปนี้เราก็จะถอนเข้า Shopee Pay Thailand นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ Shopee Pay Thailand คืออันนี้นะครับ เผื่อใครยังไม่มีเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์อ่า Shopee Pay ไว้นะครับ อันนี้เลยทุกคนเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่มีเงินเลยใน Shopee Pay ของผมนะ แต่ว่ามีคะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับเองนะครับ เดี๋ยวไงก็ตามนะถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กระเป๋านี้ไว้ด้วยนะครับ กลับมาที่หน้าการถอนหรือการแลกนะครับ Shopee Pay นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแลก สองร้อย บาท แล้วก็กด Redeem Card นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับผมตรงนี้เนาะ จากนั้นนะครับผมนะเขาก็จะทำกระบวนการนะครับ processing your request นะครับ นี่ทุกคนนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการถอนอ่าครั้งแรกของผมนะ ในส่วนของ Shopee Pay นะครับ Your payment is still being processed ประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะ ก็จะสำเร็จตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นในส่วนของ gift card ของ Shopee Pay เนาะ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยนะอันนี้คือเป็นครั้งแรกในการถอนที่เป็น Shopee Pay นะครับ นี่ทุกคนนะก็ กำลังนะครับนี่ทุกคน Shopee Pay Thailand นะครับกำลังร้องขออยู่นะครับผมนะปกตินะครับผมก็จะถอนในส่วนของอ่า Skrill นะเพราะว่า Skrill ถอนปั๊บเงินเข้าเร็วมากเลยตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยอดเงินยังคงเหลืออยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด บาทอยู่นะครับตรงนี้เนาะโอเคนะวิธีการที่เราจะสร้างรายได้ก็คือทำ survey หรือตอบแบบสอบถามอันนี้ก็ ประมาณ ศูนย์จุดแปด บาทที่เราจะได้รับนะครับ ส่วนเกมก็อันนี้นะเป็นเกม New คือเกมใหม่นะครับ เกมนี้ก็ประมาณ สองจุดหกสอง บาทถึง หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดศูนย์เก้า บาทนะครับ แล้วก็อันนี้ start นะครับยังไม่มี complete ยังไม่มีเนาะส่วน task ก็คืองานอย่างเช่นอ่านี่ทุกคนเขาเขียนไว้ว่า we have sent you money นะครับผมนะก็คือเราได้ทำการชำระเงินให้กับคุณนะครับ นี่ทุกคนนะก็คือ Shopee Pay นะ เดี๋ยวผมกดเข้าไปนี่ทุกคนแล้วก็กดเคลมนะนี่คือวิธีการรับ เงินของ Shopee Pay นะผมก็เพิ่งรับนะคำแนะนำของเขาทำอะไรบ้างคำแนะนำในการแลกของขวัญก็คือคลิกลิงก์แลกของขวัญด้านบนนะเพื่อดูรายละเอียดบัตรนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปเนาะ กดเคลมไปนะครับ จากนั้น เขาก็จะพาเรามาที่ตรงนี้ทุกคนนะก็คือ please click to see your gift card ทุกคนนะก็คือกดเพื่อดู gift card มูลค่า สองร้อย บาทนะครับผมนะจากแอปนี้จากจากอันนี้นั่นเองนะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำก่อนนะผมไม่แน่ใจว่ามันมีข้อมูลอะไรหรือเปล่าผมก็เลยต้องทำการเบลอก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะก็มาถึงตรงนี้ต่อนะหลังจากที่ผมได้ทำการกดลิงก์ไปก็จะพามาที่บัตรของขวัญมูลค่า สองร้อย บาทให้เรากดเติมเงินตรงนี้นะครับผมนะก็อันนี้วิธีการใช้สิทธิ์นะครับก็คือกดเปิดกดปุ่มเติมเงินกดหมายเลขโทรศัพท์ของคนที่เชื่อมโยงกับบัญชี Shopee Pay ที่คุณต้องการเติมเงินจำนวนเงินจะเข้าบัญชี Shopee Pay นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทำการกดเลยนะครับ กดคำว่าเติมเงินได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็กดนะกรอกเบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกที่เราเชื่อมโยงไว้กับ Shopee Pay นะทั้งสองช่องเลยนะเป็นเบอร์เดียวกันแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะก็แลกสำเร็จแล้วทุกคนนะครับเราก็ทำการเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทุกคนนะก็เขาเขียนไว้ว่านะรหัสทำธุรกรรมนะครับเราก็ได้ทำการนะครับผมนะทำการเติมเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับเราก็ไปตรวจสอบใน Shopee Pay อ่าทุกคนมีจังมีการแจ้งเตือนแล้วด้วยนะครับผมนี่ทุกคนนะก็ อ่าตอนนี้นะครับกดปั๊บเลยนะแล้วก็มาดูตรงนี้นะนี่ทุกคนนะ เงินเข้ามาจริงๆทุกคน สองร้อย บาทนี่ทุกคนนะ Shopee Pay นะครับผมนะก็นะครับสามารถที่จะเติมได้จริงนะครับแล้วก็เข้าเร็วมากด้วยแล้วก็เผื่อใครที่เห็นว่าตรงนี้ยอดตรงนี้สามารถที่จะแลกเงินเข้าบัญชีของธนาคารได้ด้วยทุกคนนะก็คือไปกดว่าโอนเงินตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่ธนาคารนะครับผมนะคือเราสามารถที่จะเอาเงินเมื่อกี้ ไปโอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารถอนเงินได้ด้วยตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็มา อัปเดตในส่วนของการถอนเงินนะแล้วก็มาสอนวิธีการหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้เนาะซึ่ง การหาเงินของเขาก็คือการทำ survey เล่นเกม แล้วก็ทำภารกิจของการสมัครสมาชิกของเว็บไซต์ สมัครสมาชิกของแอปพลิเคชัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการทำ referral ตรงนี้นะ ใครที่ ดูคลิปนี้อยู่เนาะแนะนำให้เราทำกันทุกคนเพราะว่าคุณจะได้ไป ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะตลอดชีพนะครับผมนะ ก็กดคำว่า invite friend แล้วก็ทำการกดแชร์ลิงก์ไปที่กลุ่มหรือ เพจนะเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ หรือถ้าคุณจะทำคอนเทนต์ในรูปแบบของวิดีโอก็ได้เช่นกันตรงนี้นะครับผมนะ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะคัดลอกรหัสเชิญของคุณนะ วี เจ วาย ซี บี มาที่ My Profile แล้วก็ให้คนที่คุณเชิญนั้นใส่โค้ดรหัสเชิญที่ Enter Invite Code นะครับ อ่าก็ วี เจ วาย ซี บี แล้วก็กดคำว่า Submit ไปนะครับ ภายในระยะเวลา เจ็ด วันหลังจากที่สมัครสมาชิกแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันถึงจะสามารถที่จะใส่ได้ ถ้าเกินกว่านี้ก็จะไม่สามารถที่จะใส่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมนะ โอเค ทุกคนถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า attapoll สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้ในใต้คลิปนี้ แล้วก็ถ้าใครมีประสบการณ์การใช้งานแอปพลิเคชันนี้ สามารถแบ่งปันประสบการณ์ของคนที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับในส่วนของ อ่าตรงนี้นะ ของ Shopee Pay ก็คือว่ามันแตกต่างจาก Skrill ตรงไหน Skrill นะ Skrill นะถ้าเราจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารนะ จะมีค่าธรรมเนียมประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้าเราจะโอนเงินจาก Skrill เข้าบัญชีของธนาคารจะมีค่าธรรมเนียมประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าหากของ Shopee Pay ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามีค่าธรรมเนียมหรือเปล่า แต่ที่ผมรู้นะครับ รู้อยู่แล้วก็คือว่าสามารถนำเงินตรงนั้นไปทำการ ซื้อสินค้าในแอป Shopee ได้นะ เหมือนตอนนี้ผมไม่อยากโอนเงินนะ ผมก็เลยนำเงินประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาท ที่อยู่ในแอปนี้จากแอป attapoll ทั้งหมดนะเพื่อผมสะสมมาผมไปซื้อเหรียญคริปโตเคอเรนซี เอ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับผมนะ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ ตอนนี้ก็นะครับอยู่ที่มันมันลดราคามันมันติดลบอยู่แหละ ก็คือที่จริงคือมันหักค่าธรรมเนียมไปทุกคนนะ ตอนนี้ก็บวกไปประมาณสิบสาม บาททุกคนนะ ก็ตอนที่เราซื้อนั้นนะครับ มันหักค่าธรรมเนียมไปด้วยนะครับผมตรงนั้นเนาะ ก็อันนี้ทุกคนนั่นเป็นในส่วนของ รายได้นะครับผมเราสามารถจะไปซื้อ ลงทุนได้ต่อนะครับตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะก็ในส่วนของอ่า Shopee Pay ตรงนี้ผมก็ยังไม่เคยถอนเงินนะเข้าบัญชีของธนาคารนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวไงก็ตามถ้าหากว่าผมได้เคยทำยังไง หรือถอนเงินยังไง แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่ามีค่าธรรมเนียมหรือเปล่านะ หรือถ้าใครเคยถอนมาแล้ว มีค่าธรรมเนียมหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์สอบถามและสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆของเรากันได้เลยตรงนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ